เควิน เควิน แกมีเบอร์โกบอยคัทไหม มีเบอร์โกบอยหรือมีไลน์โกบอยไหมขอคุยหน่อยเดี๋ยวอยากจะคุยเรื่องไอ้ที่เขาทำเรื่อง EJA อะตอนคราวก่อนอะ
เดี๋ยวส่งไลน์ของเขาไป
โอเค you ส่งไลน์มาให้หน่อยเดี๋ยวจะได้โทรคุยกับเขาหน่อย thank you ครับ ครับสวัสดีครับ
ออกโหนกระแสแล้วไม่ต้องไปออกช่องไหนไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเป็นตัวกลางจัดการให้เองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เห็นเงียบไปเลยครับ
อ๋อ โอเคได้
อารมณ์ประมาณนั้น
ได้งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราประสานดูอีกทีหนึ่งครับพี่ขอบคุณมากครับพี่โกบอย
ลองประสานกับทางหนุ่มกรรชัยดูครับสวัสดีครับ
โอเคได้ครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ โหนกระแสแน่มึงได้ออกโหนกระแสแน่มึงโอเคครับตามนี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะตามเรื่องต่อกับพี่หนุ่มโหนกระแส เดี๋ยวพี่เคจะประสานต่อให้
ประสานไป
สรุปจบว่าเควินไปที่โกบอยโกบอยมาที่พี่หนุ่มได้เดี๋ยวผมจะประสานกับ พี่หนุ่มผ่านทางพี่เคนะครับผมรบกวนขอพี่หนุ่มด้วยนะครับว่าดำเนินการเรื่องนี้ต่อเอง